กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมโอเคนะกราบสวัสดี เพื่อนๆช่อง Tigerder นะครับกับเพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผมโอเคนะ วันนี้นะครับผมให้ความสนใจในเรื่องของการขุด Bitcoin นะครับผมกระแสกำลังมานะ <laughs> วันนี้นะครับผมมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่สนใจขุด Bitcoin นะครับผมนะตอนนี้ กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับผม <laughs> หลังจาก drop ลงมานะครับผมก็กราฟดิ่งกราฟพุ่งนะครับผมเป็นธรรมดานะครับผมของการพวก การเทรดเรื่องของหุ้นของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมวงการการเทรดพวกนี้ก็แน่นอนอยู่นะครับผมมีขึ้นมีลงนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้สอนการลงทุนนะครับ ผมมาสอนขุด Bitcoin นะ ขุดกันฟรีๆกันไปเลยนะครับผมนะทุกคนทำได้มีคอมพิวเตอร์มือถือโน้ตบุ๊กอ่ะทำได้กันหมดนะครับผม คอมไม่แรงก็ทำได้นะ โอเค เริ่มจากนะครับผมหน้าตาของตัวนี้นะครับผมจะใช้ CryptoTab นะ ในการขุดนะครับผมตัวนี้จะเป็น เหมือนเบราว์เซอร์ Google Chrome เลยเพราะว่าเป็นของ Google นะครับผมนะสนับสนุนกันอยู่นะครับผมตัวนี้นะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผม CryptoTab นะครับ จะมาหน้าตานี้ได้ยังไงนะครับผมอันนี้ต้อง เป็นการโหลดเป็นเบราว์เซอร์หนึ่งได้เลยนะตัวนี้นะเป็นเบราว์เซอร์หนึ่งนะครับผมเหมือน Google Chrome ได้เลยนะครับผมแต่ทีนี้มันเฉพาะเจาะจงก็คือมันเพิ่มการขุด Bitcoin ขึ้นมานะครับผมก็ สามารถใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับผม Gmail Facebook YouTube ก็ทั่วไปนะครับผมดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยนะ ก็เป็นเบราว์เซอร์ชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะ โอเคตอนนี้ได้มายังไงนะครับผมเบราว์เซอร์ตัวนี้ แนะนำเลยครับผมแนะนำผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับผมจะ Copy นะครับผม ไว้ที่ใต้คลิปนะครับให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปดาวน์โหลดกันนะครับผมพอคลิก ลิงก์มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะ ก็ โหลดได้เลยนะครับผมสำหรับใครมือถือเป็น Apple นะครับผมเป็น Play Store แล้วก็เป็น ดาวน์โหลด for Windows นั่นเองนะครับผมก็ Windows 10 Windows 7 ทั่วไปนะครับผมประมาณนี้นะก็ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับผมดาวน์โหลดมาแล้วก็เราจะเจอได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา exe นะครับผมแล้วก็กดติดตั้งได้เลยก็ติดตั้งเหมือนเบราว์เซอร์ Google Chrome ทั่วไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เราจะได้ไอคอนตัวนี้มานะครับผมเราก็เปิดขึ้นมานั่นเองนะแล้วเราก็จะเจอ การ ใช้งานเริ่มต้นนะครับมันก็จะให้ล็อกอินนะล็อกอินแนะนำเป็น Gmail นะเป็น Gmail นะครับผม ก็ล็อกอินเข้ามานะครับผมมันจะมีเมนูด้านบนนะครับผมเป็นไอคอนด้านบนนะครับเป็น CryptoTab นะครับผมเรา คลิกเข้ามานะครับผมมันก็จะเจอหน้าแบบนี้นะ แต่อันนี้คือผมขุดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็ขุดบ้างทำงานบ้างนะครับผมไม่ได้เปิดคอมทิ้งไว้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะไม่คุ้มค่าไฟนั่นเองนะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟฟรีนะ เราก็เสียค่าไฟเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับผม โอเค เราเปิดมานะครับผมเจอแบบนี้แล้ว เราต้องมาดูที่เมนูนะครับผมการตั้งค่าอะไรสักนิดหน่อยนะครับผมปกติแล้วมันจะโชว์ ตรงนี้มานะครับผมเราสามารถปิดได้นะผมถ้าเราไม่ มาดูข่าวสารอะไรนะครับผมเราก็สามารถปิดได้นะ นี่ครับผมก็เหลือเท่านี้แล้วก็ผมก็มาติ๊กที่ Dark Theme นะครับผม มันจะได้สบายตานะครับ ไป เรามาดูกันเลยนะครับผมสำหรับ การขุดนะครับผมก็จะมีตรงนี้นะครับผมบาร์ตรงนี้นะครับผมเราสามารถเลื่อนไปที่ max สุดได้เลยถ้าคอมใครแรงพอนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมถ้าเราเปิดเสร็จแล้วนะครับผมก็รอมันสตาร์ทนะครับ หรือว่าเราจะปิด ไม่ใช่ปิดนะครับผมเราจะเปิดไว้แค่เก็บมันไว้เฉยๆนะครับผมแล้วเราก็ไปทำงานอื่นอะไรได้ปกติ นั่นเองนะครับ ตรงนี้มันก็จะประมวลกำลังขุดขึ้นมานะครับผมว่าคอมพิวเตอร์ของเรากำลังขุดจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ มันก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับผมมันก็จะประมวลทรัพยากรของเรานะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเรา มีกำลังขุดมากพอหรือเปล่านะครับผมสำหรับใครคอมแรงก็โอเคเลยนะครับผมแต่อันนี้เป็นผมเป็นโน้ตบุ๊กนะครับผมเป็นโน้ตบุ๊กบ้านๆนั่นเอง Core i7 <laughs> ก็ขุดได้นะครับผมสำหรับมือถือก็ขุดได้ก็ลดหลั่นความแรงลงมาตามเครื่องของแต่ละคนนะครับผมตัวนี้เราก็จะปิดไว้ เก็บไว้นะครับผมพับไว้แล้วก็ไปดู YouTube ไปดู Facebook กันนะปกตินะครับผม <laughs> อ่ะ โอเคตอนนี้ผมขุดมาสักระยะหนึ่ง เบิกยังไงนะครับผมสอนให้เลยนะครับผมในคลิปนี้จบทีเดียวเลย ก็ขั้นต่ำมานะครับผมมันจะเป็น 1,000 นะครับผมขั้นต่ำ 1,000 ดูเลขขาวๆตัวนี้นะเลขเทาๆตัวนี้เป็นหน่วยย่อยนะครับผมขั้นต่ำ 1,000 พอดีผมก็ ขุดมาเกิน 1,000 แล้วนะครับผม มันจะเป็น 01631 นะครับผมดูหน่วยย่อยตรงนี้ให้เป็น 1,000 นะครับผมเกิน 1,000 โอเค เราเบิกได้แล้วนะครับผมขั้นต่ำนะ เรามาที่เมนูตั้งค่าได้เลยนะครับผมแล้วก็ withdraw BTC นะครับผมกดเบิกไป โอเค ตอนนี้มันจะมี 2 ช่องตัวนี้นะครับผม Bitcoin Address นะครับผมจะรู้ได้ยังไงนะครับ มันเหมือนเป็นรหัสกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับผมเป็นรหัสกระเป๋าเงินดิจิตอลนะฮะผมนะเป็นกระเป๋า Bitcoin นั่นเอง ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ช่องที่2นะครับผมนี่เรากดตรงนี้นะครับผมมันก็จะเต็มแม็กเลย เบิกเต็มที่เบิกที่เรามีอยู่ <laughs> นะแล้วเราก็มากดI'm not robot นะครับผมแล้วก็กด withdraw นะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมว่า address Bitcoin เอามายังไงนะครับผมก็ก่อนอื่นเราไปสมัคร Bitkub นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็เดี๋ยวปิดตรงนี้พักไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเน็ตมันช้านะโอเค เดี๋ยวพอสมัครนะครับผมสมัคร Bitkub เราก็สมัครง่ายๆเลยนะครับผมก็ทำตามที่Bitkub เขาบอกนะครับว่าขั้นตอนอะไรบ้างนะ ก็ง่ายๆเพราะว่าเป็นภาษาไทยนะอ่ะโอเค เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะครับผมเราจะได้กระเป๋าเงินของเราแล้วนะครับผมเพื่อเก็บ Bitcoin นะครับ ทีนี้เราก็มาที่เมนูกระเป๋าตังค์นะครับผมแล้วก็มาที่เงินของฉันนะครับรอสักครู่นะครับ โอเค แล้วเราก็จะเห็น Bitcoin นะครับผมแท็บ Bitcoin แถว Bitcoin ตรงนี้นะครับผมเราจะมากดที่ปุ่มฝากเหรียญนะครับ โอเคที่อยู่ของกระเป๋าเงินของเรากระเป๋าเงินของเรานะ ก็จะเป็นตัวเขียวๆนะครับผมแล้วก็คัดลอกได้เลยนะครับผมปั๊บเราก็จะมาที่ CryptoTab นะครับผมเราก็จะมาเบิกตังเมนูนี้แล้วก็วางได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับดูดีๆนะครับผมบางทีเราก๊อปมาพลาดนะขึ้นต้นด้วย3ลงท้ายด้วย J ขึ้นต้นด้วย3ลงท้ายด้วย MJ อะไรประมาณนี้นะก็ถูกต้องนะครับผมเอาละเราเบิกเต็มแม็กไปเลยนะครับผมก็เรากดตรงนี้แล้วก็เรากดตรงนี้นะครับผม I'm not robot นะครับผมแล้วก็ withdraw ปั๊บแล้วก็เราจะไปที่ confirm email อีกทีนะครับ เราจะต้องไป confirm ที่อีเมลนะครับผม โอเคนะครับผมก็ CryptoTab Team นะครับผมเขาส่งอีเมลมา confirm แล้วนะว่าเราต้องการเบิกประมาณนี้นะครับผมเข้ากระเป๋านี้นะจำนวนนี้เข้ากระเป๋าตรงนี้นะครับผมเราก็มากด confirm อีกทีหนึ่งนะครับ ปั๊บ โอเค withdraw confirm แล้วนะครับกดโอเคไป ทีนี้กด confirm แล้วก็รอ Bitcoin เข้าอย่างเดียวนะครับผมแค่นี้ก็รอรับตังค์ที่กระเป๋า Bitcoin ก็รายการก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับผมรู้สึกว่าประมาณวันหนึ่งนะครับผมมันจะไม่เข้ามาเลยนะ <laughs> ก็ตอนนี้มันสถานะ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่นี้เราก็ รอทาง CryptoTab ส่งเงิน Bitcoin เข้าไปให้เรานะครับผมก็ วันใหม่ค่อยมาเช็คอีกทีนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับผมทำงานไปด้วยไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเค อย่าลืมนะครับผมสมัครผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ